พี่น้องถอนหญ้าทุเรียนนำกันนะครับ เนี่ย ปลูกทุเรียนต้องให้ฮากมันอยู่สูงๆนะพี่น้อง มันจั่งสิงามครับ อย่าปลูกลงเลิกคือผมนี่ ผมนี่ปลูกลงเลิกต้นนี่ บ่ค่อยงามครับ นี่ ถ้าฮากมันโผล่ข้างบนเนี่ยมันสิงามพี่น้อง งามเร็ว อันนี้ของผมนี่ปลูกเลิกโพด สำหรับต้นนี้ครับ นี่ฮากมันเลิก มันบ่ฟูค่ะ ฮากฟูมันจะงามกว่านี้นะครับ งามเร็ว อันนี้เริ่มสิฟูก็โดนเติบแล้วครับ แต่ว่าถ้าดินเหนียวปลูกเลิกก็บ่ค่อยเป็นหยังดอก ก็คือดินธรรมดาเนี่ย มันปลูกแล้วมันเลยก็บ่งาม ได้แต่ผักบุ้งพี่น้อง เอ้ย ไปเครือผักบุ้ง <coughs> โอ้ย ขออภัยด้วยครับ อู้ เป็นเครือยาวเลย อู้ เครือยาวขนาดเลย ไม่ได้ลกดนเลย 2-3 เดือนละ แต่ฝนตกนะครับ บ่ทันได้ลกอยู่ อุ้ย หญ้าเหี่ยวหมูหลาย ฉีดยาก็ย่านทุเรียนตาย กล้าฉีด ทำกล้าฉีดยาฆ่าหญ้า มาได้ถอน ถอนเอาซะก่อน หญ้าเหี่ยวหมูก็หลายหลายเลยพี่น้อง หญ้าเหี่ยวหมูเยอะแยะเลยครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 3 เมตรพี่น้อง ปลูกมาแล้ว 2 ปี ทุเรียนก็เริ่มล้นตลาดแล้วพี่น้อง จักหน่อยนี่ขายบ่ได้แล้วครับ แนวโลด เดี๋ยวสิโลละ 20 จักหน่อยนี่ บ่โดน ถ้าเก็บภาษีแพงๆ นี่ก็แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย คนทุกข์ก็คือชาวสวนคือเก่า ต่อภาษีลดบ่ได้ บ่ลดลงเลย รับรองว่าเดือดร้อนกันทั่วหน้าเลย ว่าชาวสวนชาวไร่ชาวนาแบบเบี้ยล่างของนายทุนหมดแล้วพี่น้อง โอ้ย วิ่งมากว่าละผู้เบิ่งก็ได้ เพราะว่าบ่ได้เอาอันนี้มาครับ บ่ได้เอาไอ้ขาตั้งกล้องมาพี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยครับ เปิดไว้แล้วย่างหนีก็ได้หรอกครับ <laughs> คันบ่ติดตาม คันบ่เบิ่งก็ได้ ผมก็จบคลิปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้อง 5 นาทีแล้วครับ สวัสดีครับ